ด้วยเบอร์รี่ 10 ชนิดคั้นผลโคจิเบอร์รี่ อุดมด้วยวิตามินและแร่ธาตุรวม 14 ชนิด วิตามิน A ช่วยในการมองเห็น ประโยคเต็มเต็ม
สวัสดีครับ พวกเรา ผมมินฮยอกตีกลองครับ ผมยงฮวา 런랑맨 기타ครับ ผมจงฮยอน 런랑맨 기타ครับ ผมจองชินเบสครับ
เตรียมกล้องเอาไว้นะคะ นับถอยหลังเป็นภาษาอังกฤษพร้อมๆกันค่ะ 5 4 3 2 and 1
และในโอกาสนี้นะคะต้องขอเรียนเชิญคุณสมโภชชวันเวชกุลนะคะถ่ายภาพร่วมกันกับ CNBLUE ค่ะเรียนเชิญค่ะ เอาละค่ะเดี๋ยวเราจะมานับถอยหลังกันนะคะเพื่อเป็นการเดินฉลอง การเปิดตัวของสก๊อต เพียวเร่ค่ะ เริ่มได้ค่ะ เอาละค่ะสำหรับในช่วงนี้ต้องขอขอบพระคุณผู้บริหารทั้ง3ท่านเป็นอย่างสูงนะคะ และช่วงต่อไปนะคะจะเป็นช่วงเวลาที่เราจะได้มาพูดคุยกันนะคะกับ CNBLUE
สวัสดีครับพวกเรา
เอาละค่ะและตอนนี้นะคะเดี๋ยวเราจะมาร่วมพูดคุยกันนะคะเดี๋ยวขอเรียนเชิญคุณบีนะคะเชิญค่ะเชิญค่ะ
สวัสดีค่ะ
เชิญนั่งค่ะ
ครับ
ก่อนอื่นนะคะให้ทั้งสี่หนุ่มทักทายแฟนๆนิดนึงค่ะ
아, 네, 여러분, 저희가 스카피올의 템버리를 위해서 또 태국에 날아왔습니다, 여러분. 네.
ค่ะเขาก็ได้กลับมาอีกที่เมืองไทยอีกครั้งหนึ่งนะคะ เพื่อที่จะมาเปิดตัวสินค้า สก๊อต เพียวเร่ 10 Berry นะคะ
ค่ะ ให้แต่ละคนทักทายนิดนึงแล้วกันค่ะ เพราะว่าวันนี้แฟนๆมากันเยอะมากเลยค่ะ
네, 각자 소개 부탁드릴게요.
สวัสดีครับผมมินฮยอก ชื่อจองครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับผมโนอาโนนาเลกิตครับ สวัสดีครับผมจูเนียร์นานาเลกิตครับ สวัสดีครับผมเบสจงชิครับ
ทั้งสี่ท่านเนี่ยเคยมาเมืองไทยหรือยัง แล้วมากี่ครั้งแล้วค่ะ
이번에 7번째 방문입니다.
ค่ะนี่ก็เป็นครั้งที่ 7 ของ CNBLUE นะคะที่เมืองไทยค่ะ
แล้วตั้งแต่มาเมืองไทยเนี่ยไปเที่ยวที่ไหนมาบ้างแล้วคะ
태국에서 이제 태국에 일곱 번째 오셨는데 어디 어디 가보셨어요?
사실 방콕 밖으로는 나가본 적이 없어요. 네, 일단 시간이 없어서 태국을 잘 즐기지 못했는데 다음번에는 좀 여유 있게 와서 즐기고 싶습니다.
ก็คือเขาบอกว่ารู้สึกเสียดายมากนะคะ เพราะว่ามาเยี่ยมเมืองไทยตั้ง 7 ครั้ง แต่ว่าอยู่แค่ในกรุงเทพอย่างเดียวอะค่ะ ไม่มีเวลาไปเที่ยวต่างจังหวัดนะคะ แต่ว่าถ้าคราวหน้าค่ะเขามีเวลานะคะ เขาจะไปเที่ยวต่างจังหวัดที่เมืองไทยด้วยค่ะ
โอ้ งั้นฝากบอกเขาหน่อยได้ไหมคะว่า เรามีอีกหลายภาคเลยนะคะ มีทั้งภูเขา มีทะเล มีเชียงใหม่ก็มีพัทยาภูเก็ต อยากไปที่ไหนเป็นพิเศษหรือเปล่าคะ
네, 태국에는 이제 산도 있고 바다도 있고 되게 예쁜 도시가 많아요. 어디 특별히 가고 싶은 곳 있으세요?
저는 푸켓이라는 데 꼭 가보고 싶어요. 진짜 경치도 예쁘고 깨끗한 곳에서 휴가를 만끽하고 싶습니다. 네.
ค่ะก็คุณมินฮยอกบอกว่าเขาอยากไปเที่ยวที่ภูเก็ตมากเลยนะคะ เพราะว่าเขาได้ทราบมาว่าที่ภูเก็ตนะคะทะเลนี่สวยมากๆเลยอะค่ะเขาเคยเห็นในภาพนะคะ แต่ว่าไม่เคยไปก็เลยอยากไปค่ะ
อ่ะ ค่ะ พูดถึงประเทศไทยไปแล้วคราวนี้มาถึงอาหารไทยบ้าง อาหารไทยจานไหนที่ทานแล้วรู้สึกว่าเด็ดสุดบ้างคะ
있을까요?
저는 태국 음식 정말 좋아하는데요. 그 중에서도 똠양꿍 굉장히 좋아하고 볶음면 가장 좋아합니다.
ค่ะคุณจองชินบอกว่าเขาชอบกินอาหารไทย
팟 시 아이, 파시아이, 파시아이, 파시아옹
ผัดซีอิ๊วเหรอ ใช่ไหมผัดซีอิ๊ว
시
ก็คุณจองชินบอกว่าเขาชอบกินอาหารไทยมากเลยนะคะ แล้วก็อย่างเช่นเขาชอบกินต้มยำกุ้งมากนะคะ แล้วก็เขาก็บอกว่าเขาชอบกินประเภทผัดไทยผัดซีอิ๊วอะค่ะ
อ่า อ๋อค่ะแล้วถ้าอื่นๆล่ะคะ
네, 다른 분들은
저는 뿜밥 폼커리를 좋아합니다. 뿜밥 폼커리.
คุณมินฮยอกชอบปูผัดผงกะหรี่นะคะ
อ๋อปูผัดผงกะหรี่
발음이 어렵네요. 발음이 어려워요.
เขาบอกว่าสำเนียงยากมากยากมากเลยอะค่ะ
ไหนลองใหม่อีกทีสิคะ
다시 한번 해주세요.
뽕팝 뽕커리.
น้องนี่น่ารักมากมีช่วยแปลด้วยขอบคุณมากนะคะ ปูผัดผงกะหรี่นะคะได้ค่ะแล้วท่านอื่นๆล่ะคะ
네, 용화 씨랑 종현 씨는요?
저는 무조건 똠양꿍입니다. 저 태국 하 면 똠양꿍이 최고죠.
무조건.
ค่ะก็คุณยงฮวาบอกว่าถ้านึกถึงอาหารไทยนะคะเขาจะนึกถึงต้มยำกุ้งเป็นอาหาร แรกเลยนะคะเพราะว่าเขาบอกว่าชอบกินมากนะคะแล้วก็คุณจงฮยอนก็แซวบอกว่าเขาก็ชอบกินต้มยำกุ้งเหมือนกันนะคะ
네, 일단 지금 시간이 뭐 얼마 없어서 많이 못 먹어봤지만 또 앞으로도 많이 올 거니까 많이 먹어볼 계획입니다.
ค่ะก็คือคราวนี้นะคะเขาบอกว่าแบบแทบไม่มีเวลาไปกินอาหารไทยเลยนะคะแต่ว่า
อุ้ยรีบไปซื้อแล้วผัดซีอิ๊วแล้วมีอะไรอีก
เขาบอกว่าเขาจะต้องมาเมืองไทยบ่อยอยู่แล้วอะค่ะเขาบอกว่ามีเวลาเยอะเดี๋ยวเขาจะเตรียมชิมอาหารไทยกันเยอะๆอะค่ะ
ค่ะ มาเมื่อไหร่บอกเดี๋ยวแฟนคลับเตรียมไว้ให้นะคะมีอะไรบ้างนะปูผัดผงกะหรี่ผัดซีอิ๊วต้มยำกุ้ง
나중 에 태국 오 시면 은 꼭 얘기하시라고 드시고 싶은 거 팬분들이 다 사주실 거래 요.
밥,
ครับ
밥, 밥.
หรือชอบอะไรก็บอกออเดอร์เอาไว้เดี๋ยวเอาไปให้ที่สนามบินนะคะ
드시고 싶은 거 있으시면 미리 말씀해 주시래. 이따 공항에 배달해 주신대요.
ถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นวันนี้ก่อนกลับเขียนออเดอร์ไว้ก่อนนะคะเดี๋ยวจะเอาไปให้ที่สนามบินนะคะ
나 중 에 꼭 써주시고 가시 래 요.
네, 알 겠습니다. 밥.
ได้ค่ะ
อ่ะ คราวนี้ มาถึงการมาประเทศไทยครั้งนี้นะคะมาในฐานะของการเป็นพรีเซนเตอร์ของ สก๊อต เพียวเร่ 10 Berry มีความรู้สึกยังไงบ้างที่ได้รับคัดเลือกให้เป็นพรีเซนเตอร์ค่ะ
일단 건강 음료의 모델이 됐다는 거에 대해서 되게 영광이고 그것도 저희 한국이 아닌 태국에서 이렇게 모델을 쓸 수 있어서 정말 영광이었습니다.
ค่ะเขาบอกว่าต้องขอขอบคุณสกอตนะคะที่เลือก CNBLUE มาเป็นพรีเซนเตอร์นะคะเพราะว่าเขารู้สึกว่าเป็นเกียรติอย่างมากที่เขาได้มาถ่ายโฆษณาแล้วก็เป็นพรีเซนเตอร์ที่ต่างประเทศนะคะเขาบอกว่า
네, 그리고 네.
อย่าลืมสนับสนุนให้กับ CNBLUE แล้วก็ สก๊อต เพียวเร่ 10 Berry ด้วยค่ะ
아, 그리고 좀 전에 스카피오레 템버린 마셨잖아요. 아, 한 분 한 분 다 볼 수 있어서 너무 좋아요.
คุณยงฮวาบอกว่าเมื่อกี้อะค่ะเขาได้ดื่มสก๊อต เพียวเร่ 10 Berry ไปแล้วใช่ไหมคะรู้สึกว่าสายตาเขาเนี่ยดีขึ้นทันทีเลยนะคะเห็นทุกคนแบบชัดมากอะค่ะ
ข้างล่างก็บอกว่ากินแล้วเหมือนกันก็เลยเห็น CNBLUE ชัดด้วยนะคะ
팬분들이 팬분들도 미리 드시고 오셨대요. 잘 보이려고.
ได้ลอง สก๊อต เพียวเร่ 10 เบอร์รี่ แล้วเป็นยังไงบ้างคะรสชาติ
일단 맛이 너무 새콤달콤하고요. 정말 건강함을 마시는 그런 느낌? 정말 좋은 것 같아요.
คือเขาบอกว่ารสชาติอร่อยมากเลยนะคะ มันไม่เปรี้ยวมากไม่หวานมากรสชาติกำลังพอดีนะคะ แล้วก็คือเขาบอกว่ารู้สึกว่าแบบพอดื่มไปอะค่ะรู้สึกว่าสายตาดีขึ้นทันทีนะคะ
ค่ะ คราวนี้อยากจะถามนิดนึงนะคะว่าทั้ง 4 หนุ่ม CNBLUE เนี่ยก็มีงานค่อนข้างที่จะเยอะมากๆ โดยปกติแล้วมีวิธีการดูแลสุขภาพของตัวเองยังไงบ้างคะ
저희는 항상 아우, 감사합니다. 항상 운동을 일단 열심히 하고 있고요. 이렇게 스카피오르 같은 건강식품들 먹으면서 그러면서 건강을 챙기고 있습니다.
ถ้าทั้งสี่หนุ่มนะคะ ถ้ามีเวลาว่างเมื่อไหร่เนี่ยเขาก็จะไปออกกำลังกายที่ฟิตเนสนะคะอย่างเช่นเขาจะยก weight บ้างไปวิ่ง running machine บ้างนะคะ แต่ว่าตอนนี้นะคะมีสก๊อตเพียวเร่ 10 เบอรี่นะคะ ที่แบบว่ามีวิตามินหลายชนิดมากเขาบอกว่าเดี๋ยวเขาจะดื่มสก๊อตเพียวเร่ทุกวันด้วยค่ะ
뭐 평상시에 비타민을 되게 많이 챙겨 먹는데 스카피오레 텐베리에는 그런 비타민들이 다 들어있어갖고 되게 효율적으로 되게 좋은 것 같아요.
ก็คือเขาบอกว่าปกติแล้วเนี่ยทั้งสี่หนุ่มอะค่ะชอบทานวิตามินใช่ไหมคะแล้วก็ชอบทานอาหารเสริมอยู่แล้วอะค่ะแต่ว่าเขาบอกว่าต้องขอบคุณทางสก๊อตเพียวเร่ 10 เบอรี่นะคะที่แบบว่ามีแบบเครื่องดื่มที่ดีมากที่แบบว่ามีวิตามินทั้ง10 ชนิด
รวบรวมคุณประโยชน์ทุกอย่างเอาไว้
ก็คือดื่มขวดหนึ่งก็เหมือนกับว่าได้กินหลายชนิดในเวลาเดียวกันนะคะ
ค่ะ คราวนี้มาถึงการถ่ายทำภาพยนตร์โฆษณาบ้าง เมื่อสักครู่นี้เนี่ยเราได้เห็นในส่วนของภาพยนตร์โฆษณาไปแล้วเราก็ได้เห็นเบื้องหลังไปแล้วด้วย เล่าให้ฟังนิดนึงว่าตอนถ่ายทำเนี่ยมีอะไรสนุกสนุกมาเล่าให้เราฟังไหมคะ